ยินดีด้วยนะคะ เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือตรงกับวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมกับข่าวดีค่ะในการเดินหน้าในส่วนของการช่วยเหลือในการเพิ่มวงเงินบำนาญถ้วนหน้าค่ะคุณผู้ชมให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม สามพัน บาท หรือจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นบำนาญถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน ไม่มีการกำหนดในส่วนของช่วงอายุด้วยได้ทุกคนเดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ เอาละค่ะ ในส่วนของเดือนมีนาคมนี้ในการจ่ายเงินเยียวยา สาม กลุ่มเปราะบาง ยังคงเดินหน้าจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิม รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ สำหรับวงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็เบี้ยผู้พิการ ล่าสุดนะคะ รัฐบาลเตรียมที่จะโอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบาง ในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เงินค่าครองชีพนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มนี้เลย สำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดยังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนไม่จำกัดจำนวนบุตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิม หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการค่ะ ยังคงได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท แบ่งตามเกณฑ์อายุเลย ถ้าหากผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับผู้พิการท่านไหนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาท ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็จะได้รับเงินรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ มาจริงจ่ายจริงตามนัดแน่นอนสำหรับวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด